อันดับที่ 20 ควักกา ควักกาถูกขนานนามเป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุดในโลก เพราะพวกมันมีใบหน้าที่ดูเหมือนกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทำให้ใครเห็นเป็นต้องยิ้มตามไปด้วย
อันดับที่ 19 ลูกวอลรัส Baby Walrus ลูกวอลรัสมีใบหน้าที่ดูย่นๆ แต่มีดวงตากลมโต และงาที่เริ่มงอกออกมาเล็กน้อย ทำให้มันดูเป็นเอกลักษณ์และน่ารักในแบบของตัวเอง
อันดับที่ 18 ลูกช้าง Baby Elephant ลูกช้างมีความซุกซน ขี้เล่น และดูไม่ประสาโลก ด้วยลำตัวที่ยังเล็กเมื่อเทียบกับข้อแม่ งวงที่ดูเก้งก้าง และดวงตาที่ไร้เดียงสาทำให้พวกมันน่ารักน่าเอ็นดู
อันดับที่ 17 อัลปาก้า อัลปาก้ามีขนที่ยาวฟูหนา ดวงตาโต และใบหน้าที่ดูเหมือนกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลา ทำให้พวกปันยูเป็นมิตร และน่ากอด หากใครรับชมมาจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง YouTube อยู่กับใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป สวัสดีครับ